สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลความสะอาดของผิวหน้านั่นเองนะคะ พื้นฐานการที่เราจะมีผิวที่ดีได้เนี่ยต้องเริ่มมาจากการดูแลทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้ดีมากที่สุดให้สะอาดที่สุดนะคะ โดยเฉพาะสาวๆที่มีการแต่งหน้าเมคอัพเป็นประจำทุกวันนะคะ ต้องคำนึงถึงเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเราคลีนหน้าไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาหลายๆ อย่างตามมา สิ่งที่เป็นกังวลมากที่สุดนะก็คือเรื่องของสิวอุดตัน แล้วก็สิวอุดตันเนี่ยมันก็จะพัฒนากลายเป็นสิวอักเสบได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องการทำความสะอาดผิวเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ คือมีหลายคนที่ไปปรึกษานัตตี้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอยนะคะนัตตี้ก็ต้องถามเป็นอันดับแรกเลยว่า การที่น้องเป็นสิวเนี่ยน้องใช้ cleansing หรือเปล่า น้องทำความสะอาดหน้าได้ดีพอหรือเปล่านะคะ ก็มีส่วนมากนะคะ ส่วนมากที่บอกว่าไม่ได้ใช้ cleansing เลย พี่คะคือหนูไม่ได้แต่งหน้า หนูจำเป็นต้องใช้ cleansing หรือเปล่า แต่ว่าคือทุกๆวันนี้เราต้องทาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งครีมบำรุง ครีมกันแดด หรือว่าแป้งฝุ่น คือแค่นี้เนี่ยมันก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องสำอางได้แล้ว เพราะฉะนั้นการใช้ cleansing เช็ดหน้านะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ คือ cleansing สมัยนี้เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ หลายยี่ห้อเลยนะคะ แต่ว่านัตตี้เนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเลือก cleansing มากๆนะคะเพราะว่านัตตี้ด้วยสภาพผิวเป็นคนที่ค่อนข้างผิวมันนะคะ ก็ต้องเลือก cleansing ที่แบบไม่เป็น oil อาจจะเลือกเป็นแบบสูตรน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องอ่อนโยนมากๆนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็ไม่มีแบบว่าสารต่างๆ ที่จะทำไปให้ให้แบบว่ามันไปตกค้างบนผิวของเรานะคะ ชอบ cleansing ที่แบบเช็ดแล้วรู้สึกเบาสบายดูไม่เหนอะหนะดูแบบไม่ทิ้งความมันบนผิวหน้านะคะ นี่ก็เป็น cleansing ที่ที่ตี้ชอบใช้ จะมาแนะนำ cleansing ตัวนี้นะคะให้กับสาวๆที่แบบมีสภาพผิวที่ค่อนข้างที่จะแพ้ง่าย หรือว่าสาวๆที่แต่งหน้าแต่ว่ายังกลัวในการเลือกใช้ cleansing อยู่เพราะว่ากลัวที่จะแพ้บ้างกลัวที่จะล้างไม่สะอาดบ้างนะคะนัตตี้มีตัวนี้มาแนะนำนะคะ นี่ตัวนี้เป็นแบรนด์ Rayshi นะคะนัตตี้เป็นแฟนคลับของแบรนด์นี้อยู่เพราะนัตตี้ใช้แทบจะทุกอย่างของเขาเลยทั้งครีม ทั้ง sleeping mask นะคะ คือแบรนด์นี้เขาค่อนข้างที่จะแบบอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ทำมาเพื่อแบบว่าผิวสาวๆที่แบบทั้งแพ้ง่ายบอบบางอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ซึ่งเขาออก cleansing ตัวนี้มานัตตี้ก็ไม่พลาดที่จะลองนะคะ cleansing เขาก็มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็น Rayshi Makeup Clear Cleansing Water นะคะ เป็น cleansing ที่เป็นสูตรน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เช็ดได้ค่อนข้างที่จะหมดจดนะคะนัตตี้ลองใช้แล้วรู้สึกชอบก็เลยมาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักกันในคลิปนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำหอมนะคะ นี่เลยเนี่ยเขาจะเขียนอยู่บนหน้ากล่องชัดเจนนะคะว่า No fragrance นะคะ ไม่มีน้ำหอม no oil no alcohol แล้วก็ no paraben นะคะ ก็คือแบบผิวที่แบบแพ้ง่ายบอบบางมากๆก็สามารถใช้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติพิเศษนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Rayshi Makeup Clear Cleansing Water นะคะ เป็น cleansing สูตรน้ำนะคะ สามารถเช็ดเมคอัพได้สะอาดหมดจดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องล้างน้ำซ้ำก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ จากเกาะฮอกไกโดจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพาะปลูกในฟาร์มออร์แกนิกที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ปราศจากสารเคมี ช่วยให้ความชุ่มชื้น แล้วก็บำรุงผิวให้ดูเปล่งปลั่งนะคะ ผิวดูแข็งแรงสดใสมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็สามารถเคลียร์สิ่งสกปรกนะคะ อุดตันในรูขุมขนเนี่ยได้อย่างอ่อนโยน ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวหน้ามันเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิว ปราศจากน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนนะคะ นี่ก็คือเป็นคุณสมบัติพิเศษของตัวนี้นะคะ เห็นนัตตี้แต่งหน้ามาจัดเต็มขนาดนี้นะคะ เพราะว่านัตตี้เนี่ยจะมาเช็ด cleansing water จาก Rayshi ให้ชมนะคะ ว่ามันจะสามารถเช็ดทำความสะอาดเมคอัพบนหน้านัตตี้ที่จัดเต็มขนาดนี้เนี่ยได้ออกหมดหรือเปล่า แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าความสามารถของ cleansing นี้นะคะ มันจะสามารถเช็ดได้ในบริเวณผิวนะคะ ผิวก็คือว่าบริเวณผิวที่เราทารองพื้นนะคะ ลิปสติก เปลือกตา คิ้วนะคะ แต่ว่าแบบมาสคาร่าที่แบบกันน้ำมากๆ หรือว่าเป็นอายไลเนอร์ที่แบบกันน้ำมากๆเนี่ย แนะนำว่าใช้รีมูเวอร์เช็ดต่างหากนะคะ โอเคนัตตี้จะเช็ดครึ่งหน้า แล้วก็เราจะใช้ cleansing water ของ Rayshi ตัวนี้นะคะ คู่กับสำลีนั่นเองนะคะ สำลีก็แนะนำว่าใช้สำลีที่เป็นแผ่นลักษณะแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมบางๆนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลย อ่าโอเค เดี๋ยวจะเช็ดหน้าให้ดูกันนะคะ ก็หยดลงไปบนสำลีนะคะ หยดลงไปประมาณนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราหยดลงไปน้อยจนเกินไปเนี่ย เวลาที่เราเช็ดผิวหน้านะคะสำลีอาจจะไปบาดผิวแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเหี่ยวเร็วแล้วก็ระคายเคืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามแบบว่าหยดลงไปให้แบบชุ่มๆหน่อยนะคะ เอาข้างไหนดี เอาข้างนี้ละกันที่จะคลีนออก เดี๋ยวเริ่มจากริมฝีปากก่อนละกันเนาะ วันนี้ทาลิปมาแบบหนักหน่วงมากนะ ก็เช็ดลงไป วิธีการเช็ด cleansing ของนัตตี้ก็จะเช็ดไปตามแนวแนวขนนะคะ อ่ะยังหนวดแล้วก็เอาลงมาอย่างเงี้ย หลังจากเช็ดเมคอัพแล้วก็จะเห็นจุดด่างดำที่โผล่ออกมา จุดด่างดำอันเลวร้ายนะคะ ช่วงนี้สิวบุก เนื่องจากว่านอนดึกต่อกันแบบหลายวันมากๆเลยนะคะ อืม แล้วก็จะเช็ดตามแนวขนแบบนี้นะคะ คิ้วแล้วก็ปาดไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ตามแนวขนคิ้วของเราได้เลย ส่วนเปลือกตานี้ก็จะสามารถเช็ดได้ในส่วนที่เป็นอายแชโดว์ที่เราทาลงไปนะคะ ก็ขอบตาด้านล่างนะ เวลาเช็ดนี่ย้ำว่าให้เบามือที่สุดนะคะถ้าเราแบบเช็ดแรงแรงๆแล้วแบบเช็ดอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยมันก็จะทำให้ผิวแบบเหี่ยวเร็วนะคะแล้วก็ ระคายเคืองได้นะคะเฮ้ย นี่แค่แผ่นเดียวแต่ว่าเช็ดได้ หมดเลยอะเช็ดได้เกือบหมดเลยอะแต่คือปกตินี่เวลาที่ตี้ใช้ cleansing นะคะนัตตี้จะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า แผ่นเลยแต่ตัวนี้คือแผ่นเดียวนี่คือ โอ้จะหมดแล้วอะเดี๋ยวลองเช็ดดูวิธีการเช็ด cleansing นะคะก็คือว่าเราต้องเช็ดจนกว่าสำลีเนี่ยมันจะขาวมันจนกว่าสำลีจะไม่มี เครื่องสำอางติดออกมานะคะเดี๋ยวตี้จะขอเว้นที่ดวงตาไว้ละกันนะคะเพราะว่าดวงตาจะต้องใช้เป็น remover สำหรับ ตาอีกต่างหากนะคะอ่า ดูดิอันนี้คือแผ่นที่สอง อันนี้คือแผ่นแรกอันนี้คือแผ่นที่สองคือแผ่นที่สองนี่ก็แบบสะอาดมากๆแล้วคุณนัตตี้วันนี้ใช้รองพื้นหนักหน่วงมากเลยนะ เออเช็ดได้เร็วมาก น่าจะใช้แค่สองแผ่นก็พอแล้วแหละ ไม่เปลืองดีด้วยหลังจากที่เช็ดแล้วรู้สึกผิวหน้าสะอาดมากนะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเช็ดแป๊บเดียวนะคะแล้วก็ใช้สำลีเพียงแค่สองแผ่นเท่านั้นเองนะคะนี่เป็นแผ่นแรกนะคะที่ตี้ใช้เช็ดนะคะนี่ก็แผ่นที่สองก็ติดออกมาแบบน้อยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาลองแผ่นที่สามดูว่าจะมีเครื่องสำอางติดออกมาหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่แบบต้องเดินทางนะคะต้องแบบขึ้นเครื่องหรือว่าเดินทางอะไรนานๆเนี่ยเราสามารถพกตัวนี้ไปเช็ดได้โดยที่เช็ดเสร็จนี้เราไม่ต้องล้างหน้าซ้ำก็ได้นะคะตัวนี้พกขึ้นเครื่องได้นะคะเพราะว่ามันอยู่ที่เก้าสิบห้ากรัมนะคะไม่เกินหนึ่งร้อยกรัมนะอันนี้เป็นแผ่นที่สามนะคะ แผ่นที่สามนี่คือแบบสำลีนี่คือขาวสะอาดแล้วนะคะก็คือจบที่สองแผ่นได้เลยเลิศมากเดี๋ยวมาคลีนต่ออีกข้างนึงละกันให้หมดทั้งหน้าเลยนะคะ ส่วนคิ้วไม่ต้องตกใจว่าทำไมเช็ดไม่ออกนี่คือคิ้วธรรมชาติของทีเองเช็ดยังไงมันก็ไม่ออกหรอกขนคิ้วล้วนๆอ่ะอันนี้อ่ะใต้ใต้ตานี่จะเป็นรอยที่ตี้เลเซอร์สิวหินมาที่มันยังไม่หายนะคะคลีนหน้าเสร็จแล้วทั้งหน้านะคะตอนนี้ความรู้สึกหลังใช้ก็รู้สึกสะอาดขึ้นนะคะรู้สึกไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ว่าไม่ได้ทำให้แบบผิวแห้งรูผิวแบบว่ายังชุ่มชื้นอยู่นะคะซึ่งใครที่อยากที่จะทาครีมบำรุงต่อก็สามารถทาต่อกันได้นะคะหรือว่าใครที่ชินว่าหรือใครที่ชินแล้วว่าถ้าเราแบบเช็ด cleansing เสร็จเราต้องต่อด้วยโฟมล้างหน้าก็สามารถไปล้างได้นี่คือตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่คุณภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Rayshi Makeup Clear ตัวนี้นะจ๊ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับการคลีนผิวหน้าให้ดูกันสดๆในคลิปนี้เลยนะคะหวังว่าคงจะถูกใจหลายๆคนนะคะอยากให้ทุกคนให้เวลากับการคลีนทำความสะอาดผิวหน้านะคะคือในทุกวันนี้เนี่ยนัตตี้ก็ใช้เวลาในการทำความสะอาดผิวหน้าในการคลีนเครื่องสำอางเนี่ยมากกว่าเวลาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว เพราะว่าคือหลายคนน่ะจะไปให้ความสำคัญเรื่องของแบบ บี บี ที่ตัวเองใช้รองพื้นที่ใช้หรือว่าครีมกันแดดที่ใช้แป้งที่ใช้เนี่ยมันจะอุดตันหรือเปล่าคะพี่ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทาลงไปบนผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีสิทธิ์อุดตันได้นะคะ ถ้าเราความทำความสะอาดผิวหน้าได้ไม่ดีพอสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แสงอาจจะดูเพี้ยนๆหน่อยเพราะว่าคือตอนแรกนี่คลึ้มฝนตก แล้วก็ตอนนี้คือแดดออกนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้จะตามใจคุณท้องฟ้าอย่างไรเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจสำหรับ cleansing water ของ Rayshi ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวตี้จะขึ้นรายละเอียดให้ทางด้านล่างคลิปตรงนี้เลยนะจ๊ะ ก็ไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วก็ถ้านัตตี้มีอะไรเด็ดๆนะคะ จะมาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิม หรือว่าอยากให้นัตตี้รีวิวอะไรเป็นพิเศษนะคะ ไปบอกเจ๊ที่แฟนเพจนะคะนัตตี้พลอยกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถติดตามกันได้ที่ที่ ไอ จี นัตตี้หนึ่งด้วยนะคะ สามารถเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ